คาดว่าวันนี้ทีมจะใช้ในระบบ 4-3-3 เช่นกันนะครับแนวรับเองก็จะมีดิโก้ดาโล รูเบน ดีอาร์ต เรนาโต พาลมา เวกา แล้วก็ทางนูโน่ เมนเดสนะครับแดนกลางนี่ก็จะเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับคอยบัญชาเกมเป็นหลัก ส่วนแนวรุกเองก็คาดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของสามประสานอย่างคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนตัวของจิโอวานนี่ เควนด้าว่าที่หัวหอกดาวรุ่งของทางเชลซีที่เพิ่งคว้าตัวมาหมาดๆนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของประสบการณ์เนี่ยโรนัลโดนั้นกินขาดนะครับส่วนตัวข้างเองก็คาดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของเปโดเนโตกับราฟาเอล เรอัลครับ ในส่วนของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยที่ดูว่าทางโปรตุเกสเนี่ยน่าจะใส่ถูกผูกไทมาเต็มนะครับแล้วก็หล่อเกินหน้าเกินตาเจ้าบ้านกว่าแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองนี้แล้ววันนี้ผมขอเลือกกัดฟันเชียร์เจ้าบ้านนะครับเชื่อว่าทางขุนพลแดนโคนมเนี่ยมีหรือครับที่จะปล่อยให้ตัวเองนั้นแพ้ง่ายๆคาบ้านแบบนี้ครับความมั่นใจอยู่ที่ 5 ดาวครับเชียร์เดนมาร์กฉลาดเลือกครับคิดว่าทีมชาติเดนมาร์กน่าจะเสมอกับโปรตุเกสได้ที่1-1เป็นอย่างน้อยนะครับ